ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับยุที่คอกของฮ้อยอ้วนนะครับพี่น้องเด้อกสิพาพีพาน้องนี่มาเอางัวอ่างามๆนะครับพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีถึงอ่างัวแม่ลูกงัวโค้มงัวสาวพร้อมผสมนะครับพี่น้องเด้อแล้วก็งัวทองนะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็เตรียมตัวไว้ดีๆสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคอกฮ้อยอ้วนพิกัดก็อยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อก็อยู่ติดถนนใหญ่นี่แหละครับถ้าจังใดก็อ่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเด้อวันนี้ว่าอ่าฮ้อยอ้วนที่มาเปิดอ่าราคาแบบเท่าไหร่นะครับพี่น้องกะสิพาพี่พ่อน้องมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับฮ้อยอ้วนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเอาเริ่มจากคู่ไหนก่อนครับบัดนี้
กูแม่ใหญ่นี่ครับ
คู่แม่ใหญ่นะครับเนาะ
ครับเออแม่ลูกครับ
อ่า เราสิพาพี่พ่อน้องอันนี้แม่ลูกกันป่ะครับนี่
แม่นครับ
ลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับพี่น้องเป็นครูอ่าแม่ลูกนะครับพี่น้องสำหรับครูนี่ลูกมันจะเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกมันที่เขาหกเดือนนะครับ
ลูกหกเดือนอันนี้ลูกของพ่อไหนครับ
หกเดือนก็เอ้ยลูกกันแล้วนี่เขาเจ็ดเดือนครับ
ลูกสิเข้าเจ็ดเดือนแล้วอันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกซี่ไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องอ่า
ครับมีใบมีหลอดครบครับ
อันนี้มีใบมีหลอดครบนะครับพี่น้องเด้อ วัวอายุไอ้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเนาะลูก
อ๋อ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก มีใบมีหลอดให้นะครับบัดนี้ตัวแม่มันอ่าผสมไปครับนี่
ตัวแม่ก็ผสมแล้วครับ
ใส่ใส่พอไหนไปครับ
ซี่ไว้อีกครับ
อ่าแม่ก็ใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไว้คือเก่านะครับเนาะอ่ามีใบมีหลอดนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ อันนี้คือใบผสมไหมครับ
อันนี้ใบผสมไหมนะครับผสมวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภานะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็ผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไว้คือเก่าเลยครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่แหละครับรูปร่างส่วนสูงตัวนี้อ่าสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ประมาณร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละขาผู้ใดอยากจะได้
สูงร้อยห้าสิบกว่า
แบบนี้นะครับเป็นงัวแม่ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่แหละถ้าใครชอบแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะวัวคมใหญ่ๆแบบนี้นะครับอันนี้ลูกตัวที่ไหนล่ะครับ
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
โอ้ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับพี่น้องเด้อ
ลูกสามครับ
นี่แหละ อันนี้เป็นแม่แดงแล้วก็เครื่องบดมาเต็มนะครับถ้าผู้ใดมาได้ของแม่เป็นสายหูนะครับเด้อตัวลูกเป็นของบรามันครับผม
ครับ
แล้วก็ใส่บรามันเข้าไปอีกครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนหน้าของเพิ่นก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ
อ่าขาดำๆเครื่องบดนี่มาหลายนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับผมอ่าจะดูด้านข้างด้านนี้ครับผม อ่าเห็นนะครับเนาะ
เดี๋ยวเอา
นี่นะครับเดี๋ยวสิพายางเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นบ่ตื่นบ่ตื่น
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
ดูส่วนลึงนะครับลึงกลับมาหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะนี่ก็ได้ อ่าโครงสร้างถือว่าใหญ่กระดูกใหญ่แหละครับพี่น้องนี่แหละของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเด้อเป็นวัวรูปร่างใหญ่แล้วก็ทายาทของ ซี วาย นี่ลูกลูกนี่แดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้องเด้อประเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าไอ้ลูกของไอ้ จังลูกของไอ้ตัวนี้นะครับเนาะครูแม่ลูกคู่นี้จังฮ้อยอ้วนมันจะเปิดไว้เท่าไหร่เดี๋ยว วันนี้คู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สองแสนสองครับ
เปิดไว้ที่สองแสนสองนะครับพี่น้องเด้ออันนี้แหละครับอ่าทายาทของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าลูกมันครับพี่น้องบัดนี้นี่แหละในส่วนของลูกก็สิให้เบิ้งใช้แดดชัดๆครับพี่น้องอ่านี่แหละจิ้มดำๆนี่แหละครับผมนี่อ่า
ถูกต้อง
ขาทกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
ครับรับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อวันนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อันนี้ตอนนี้เป็นเบอร์ใหม่นะครับ
อ่า
ศูนย์เก้าแปด สองเก้าเจ็ดแปดเก้าสองสอง
อ่าอันนี้เป็นเบอร์ใหม่นะครับเนาะ
ครับ
เบอร์เก่าไอ้เซาไส้เหรอเป็นบ่ครับ
แมนครับเบอร์เก้าเท่าใส่
เบอร์เก่าเซาไส้เลยนะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้นะครับเนาะคู่แรกนะครับวันนี้ไอ้ต่อไปเปิดเปิดอะไรครับวันนี้คู่แม่ลูก
ต่อไปอีกคู่แม่ลูกอีกคู่หนึงครับ
คู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้ออ่าลูกมันตัวน้อยๆนี่มันบ่ครับ
แม่นครับลูกตัวน้อยครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องเด้อลูกมันเอาอะไรมาทางนี้ลูกนะ
ครับนี่มันเลย
อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่เบิ้งคู่แม่ลูกคู่นี้ครับเดี๋ยวเบิ้งไอ้พาเบิ้งแม่ก่อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะ
เบิ่งแม่กันก็ได้ครับ
อ่า แม่ตัวนี้เป็นไอ้บรามันแล้วก็สีแดงดีนะครับพี่น้องเด้อแดงทั้งตัวแดงเข้มนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของลูกเพิ่นนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ้งลูกมันนะครับเนาะนี่แหละแลนมาแล้วครับอ่า ลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกได้ห้าเดือนกว่าแล้วครับ
ลูกได้หาเดือนกว่านะครับเด้อนั่นตัวตัวยุคตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อลูกเพิ่นนี่
ครับตัวนี้น้อยครับ
ตัวน้อยๆนี่นะครับผมเป็นลูกของพ่อใดครับ
ตัวนี้ผมมีใบครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นซีไว้ครับ
โอ้ตัวนี้ ไอ้ซีไว้แต่ว่าเจ้าของเก่าบ่ให้ใบมานำนะครับเนาะ
แม่นครับเพิ่นบ่เพิ่นหาให้อยู่แต่ว่าหาบ่พอเพิ่นก็เลย
อ่า
บ่เอาให้
โอ้อันนี้เป็นผู้เฒ่า
บ่ทันได้ไปนำเอาครับ
ผู้เฒ่าน้ำบ้านบ่ครับ
แม่นบ่ทันได้ไปนำเอา
อ่าอันนี้หัวนั่นโลดเขาเรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับลูกซี
เขาเรียบร้อย
วายศูนย์ เก้า หกเดี๋ยวจังไปเบิ่งไหมเขากำลังเห่าอยู่
กำลังหาวเลย
อ่าบัดนี้โตโตแม่นี่เพิ่นไอ้ผสมไส้พอได้ไว้ครับนี่
แม่นตัวนี้เพิ่งผสมครับ
อ๋อ
ผสมไปวันที่แปดครับ
ผสมไปวันที่แปดอันนี้ใส่ไอ้กาเลตเด้อครับพี่น้องเด้อใส่ เค เอฟ หกแปด ไว้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสียางวนเบิ้งอ่ะ
ครับ
ส่วนท้ายครับพี่น้อง
เครื่องนี้ครับ
โอ้ตัวนี้หางหางยาวพ่วงหางไงดีครับพี่น้องอ่าแดงกับแดงทั้งตัวเลยนะครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อนี่แหละ
เดี๋ยวมา
อ่าในส่วนของแม่เพิ่นนะครับผมอ่า
เดินมาตื้นหรอกมาตื้นมาตื้น
ไอ้ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ตัวนี้ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองผสมกาเลตไว้อยู่ในท้องนะครับพี่น้องเด้อ
ไอ้ตัวอันนั้นเป็นลูกแรกมันครับ
อ่า ตัวตัวเมื่อกี้เป็นลูกแรกนะครับตัวห้าเดือนนะครับพี่น้องเนาะอ่า อันนี้เพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับเพิ่งผสมครับ
ผสมวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับพี่น้องเนาะผสมไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนหน้าหูนี่บ่เลยปากนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
สีแดงเข้มดีทั้งตัวนะครับเนาะขันผู้ใดมักอยากจะได้งัวแดงๆแบบนี้ไปนะครับพี่น้องเนาะก็มาเอาอยู่นี่ครับวันนี้คู่แม่ลูกคู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แสนสองครับ
เปิดไว้ที่แสนสองนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่า นี่นะครับเดี๋ยวสิพายางเบิ้งไอ้อ่าด้านข้างมันจะชัดครับพี่น้อง
ครับ
อ่านี่นะครับเนาะลักษณะของวัวอ่าแม่ลูกนะครับพุ่นลูกเพิ่นอยู่พุ่นนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพายางไปเบิ้งไม้ครับผม อ่า นี่แหละครับ ลักษณะของแม่เพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งลูกนะครับซึ่งตัวนี้เพิ่นอ่าห้องไว้ที่แสนสองนะครับพี่น้องเด้อคู่แม่ลูกคุณลูกก็ยืนอยู่หันนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิยางไปไล่ลูกกันทางนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ อ่านี่แหละครับพี่น้องเด้อลูกเพิ่นนะครับเนาะลูกของไอ้ตัวเมื่อกี้ครับนี่นี่แหละลักษณะถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละครับเพิ่นตื่นจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิอ่าพาพาเบิ้งตอนอยู่ยืนคู่กับแม่ครับพี่น้องอ่านี่นะครับเนาะอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์อีกเถอะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับ
อ่า
ศูนย์เก้าแปด สองเก้า เจ็ดแปดเก้าสองสอง
อ่านี่นะครับพี่น้องอันนี้งัวบ่ท่านเนี่ยหมดแค่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อกสิมีอยู่ทางพุ่นเป็นงัวทองนะครับเนาะ
แม่นครับเป็นงัวสาวทองแรกครับ
อยู่อีก เป็นงัวสาวทองแรกเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องยางไปเบิ่งครับอันนี้ ไปพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องอันนี้นะครับกสิพาอ่ามาเบิ่งอีกสองตัวทางนี้นะครับพี่น้องสำหรับสองตัวทางนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงัวท้องสาวนะครับเด้อทั้งสองตัวนี่แหละครับนี่แหละครับพี่น้องก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเนื้อหนังเต็มดีทุกตัวแหละครับในส่วนของลักษณะตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ก้อนก็ได้เนาะตัวนี้นี่เครื่องบดดีนะครับพี่น้องเด้อขาดำถีบหูดำ ติดบดมามากๆนะครับพี่น้องตัวนี้อ่านี่แหละครับสำหรับตัวนี้เป็นงัวท้องสาวอ่าใส่ใส่พอใดไหมครับตัวนี้
ใช้แจ็คพอตร้อยล้านครับ
ใส่แจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องเด้ออันนี้ผสมแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องเด้อส้นสูงตัวนี้ก็สิประมาณร้อยห้าสิบบวกได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
อ่าเนื้อหนังก็ถือว่าหนามาดีนะครับพี่น้องสีแดงเข้มทั้งตัวนะครับเนาะใส่แจ็คพอตร้อยล้านไว้นะครับพี่น้องเด้ออ่านี่นะครับจักเดือนแล้วก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเนาะอ่าผสมวันที่ยี่สิบสองพฤษภาหกสามนะครับมาฮอดมื้อนี้ก็จักอ่าประมาณจักเดือนกับหก
หกเดือนครับ
หกเดือนนะครับพี่น้องเนาะอ่า
ออกวันที่ยี่สิบสองนี่ก็ได้หกเดือนครับ
อ่าครบ ครบวันที่ยี่สิบสองนะครับพี่น้องเด้ออ่า นี่แหละครับถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้ตัวหนาลำตัวนี่ก็ถือว่ายาวด้วยครับตัวนี้อ่านี่เนื้อหนังก็ถือว่าหนาได้การนี่แหละครับแล้วก็นี่แหละครับกะสีผ้าเบิ้งอ่าถึงส่วนล่างนะครับพี่น้องเนาะส่วนลึงนี่อ่าเดี๋ยวจะดูส่วนท้ายด้วยครับเด้ออ่าส่วนท้ายจิ้มดำๆตัวนี้ท้ายก็ยกสูงดีอยู่ด้วยครับพี่น้อง นี่แหละอ่าเงาหางครับท้ายดำอ่าจิ้มดำๆนี่นะครับพี่น้องปัญหาขาทกขาถอนนี่บ่มีเนาะ
บ่มีครับรับประกันครับว่าว่าพ่อกับของครับ
อ่า รับประกัน โอ้นี่เป็นงัวคอกจากของฮ้อยอ้วนนี่นะครับพี่น้องเนาะ
แม่นครับเอาซื้อว่าสาวมาแต่ว่าผสมไว้แต่นั่นเลยครับ
อ๋อนี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเบิ้งอ่าตัวนี้คักๆเนาะอันนี้เป็นวัวจากคอกของฮ้อยอ้วนนะครับพี่น้องเด้อสื่อตั้งแต่มาเป็นสาวน้อยพุ่นแล้วก็กะมาผสมแล้วเด้อครับพี่น้องใส่แจ็คพอตร้อยล้านไว้นะครับพี่น้องเนาะ อ่า
ว่าที่ผสมเองเลยครับ
ครับบัดนี้ตัวนี้ฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้แสนสามครับ
เปิดไว้ที่แสนสามนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้อ่าแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะที่ใส่แจ็คพอตร้อยล้านเป็นงัวสาวสดๆใหม่ๆอยู่ครับพี่น้องเนาะอ่าก็
ว่าสาวแก่
มาเอาอยู่นี่ได้นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวส่วนเบอร์โทรนี่ผมก็สิ ทยอยขึ้นหน้าจอไว้ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องเนาะลักษณะของนมนะครับพี่น้องเนาะไก่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่แหละครับขอขานะครับพี่น้องเนาะดำๆแบบนี้แหละ ยืนขาหน้าตรงดีนะครับเด้อพี่น้องนี่แหละน้ำนะครับเนาะก็ให้พี่ให้น้องเบิ้งอ่าเจ้าในไก่อยากให้พี่น้องเขาเบิ้งตัวจริงนะครับพี่น้องเนาะ
แม่นครับเน้นให้เบิ่งตัวจริงอะครับ
อ่า เน้นมามาดูตัวจริงที่หน้าคอกนะครับเพราะว่าอันนี้อยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ตัวนี้อ่าห้องไว้ที่แสนสามกะสามารถต่อรองได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ทางของวันนี้รถรับส่งเพิ่นก็มีให้อยู่นะครับพี่น้อง
ครับ
อ่าถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับอ่านี่แหละทายยืนครับพี่น้อง นี่ ยืนกับสง่ายืนเชิดดีด้วยครับพี่น้องนี่นี่นะครับเนาะ
เบิ่งกันเลยครับ
อ่าเดินให้ดูอ่า นี่นะครับ
ขายังเบิ่งเอาครับ
ปัญหาขาทกขาถอนเก็บกีบเก็บเล็บนี่บ่มีนะครับพี่น้องอ่านี่นะครับเนาะถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับเด้อนี่แหละตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ตัวใหญ่แล้วก็ถือว่าตัวหนาเลยแหละครับเบิ่งอ่าขอขาสันพวกนี้ก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่อ่านี่นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะตัวต่อไปครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ อ่าลักษณะตัวต่อไปนี่ก็ส่วนสูงกับประมาณซ้ำตัวนี้แหละครับพี่น้อง ประมาณเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นงัวท้องสาวป่ะครับนี่
แม่นครับท้องสาวกันครับ
ท้องสาวเช่นกันโอ้คนนี้ตัวนี้กับถือว่าโบดมากขึ้นกันครับพี่น้องสีแดงเข้มๆทั้งตัวนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็คอขาคลิปหูดำนะครับพี่น้องอ่า สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่เอ่อ ตันใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้องเด้อหนาครับผมแล้วก็ในส่วนของอ่าท้ายนี่ก็ถือว่าท้ายหนาเงาหางใหญ่กว้างๆครับพี่น้องนี่ ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้องเนาะ อ่าพวงหางครับพวงหางใหญ่ยาวครับผมนี่แหละอ่าส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้องเด้อ
ร้อยห้าสิบสามคนละครับ
อ่าร้อยห้าสิบสามขึ้นนะครับเนาะเป็นวัวที่ตัวใหญ่สีแดงทั้งตัวนะครับเนาะเนื้อหนังตันมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้านะครับพี่น้องเด้อนะครับอ่าส่วนหน้าของเพิ่นก็ได้คลิปหูดำนะครับเนาะ อ่าคลิปหูดำคอขาดำบดนะครับเด้อนั่นแหละน้ำพี่น้องน้ำก็ถือว่ามาอ่าหลายอยู่นะครับพี่น้องนี่ก็ได้ถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เป็นท้องสาวนะครับเนาะ
แม่นครับท้องสาวครับ
ผสมผสมพ่อใดครับ
ผสมเอสเคห้าสองศูนย์ครับ
ผสม เอส เค ห้าสองศูนย์ อันนี้มีใบมีหลอดให้ด้วยครับพี่น้องเด้ออ่า
มีใบมีหลอดให้ครับ
เอสเคห้าสองศูนย์นะครับ
อันนี้กับพวกผมเองคือกันครับ
โอ้อันนี้ก็งัวจากคอกเองคือกันนะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็คืออ่างัวจากคอกฮ้อยอ้วนคือกันนะครับพี่น้องเด้อวันที่ผสมก็สิบสองสิงหาหกสามนะครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นมีใบมีหลอดให้นะครับเนาะซึ่งสำหรับงัวสองตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการเป็นแม่พันธุ์อย่างดีเลยครับสีแดงเข้มเครื่องโบดก็มาเต็มนะครับเนาะและก็ที่สำคัญเป็นงัวจากคอกของฮ้อยอ้วนเลยนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงมาแต่เป็นสาวนะครับพี่น้องก็พร้อม
ครับเอามาผสมจนติดแล้วครับ
เอามาผสมเองนะครับพี่น้องเนาะเป็นติดพุ่นละครับพี่น้อง
เพิ่งเปิดครับ
อ่าบัดนี้ตัวนี้ฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แสนสามคือกันครับ
โอ้เปิดไว้แสนสามทอตัวนั้นเนาะ
แม่นครับต่อรองได้ทั้งสองตัวแล้ว
อ่า ต่อรองได้ทั้งสองตัวแล้วก็รถรับส่งเพิ่นมีให้แล้วก็ในหลักเรื่องของตำหนิประกันนะครับขาถกขาถอน
แม่นครับ ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับ
รับประกันท้องครับมีคลิปมีหยังตรวจท้องพร้อมครับ
เบิ้ง ก็คือทั้งสองตัวนี่ตรวจท้องแล้วนะครับพี่น้อง
แม่นครับตรวจท้องโดยที่อัลตราซาวด์ทั้งสองตัวครับ
อ่า อ่านี่นะครับเด้อเพิ่นมีคลิปให้เด้อครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้มือมาเบิ้งงัวก็จังขอเบิ้งคลิปนะเพิ่นก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ
ได้ครับ
อ่านี่นะครับตัวนี้ เป็นงัวที่ตัวใหญ่นะครับเด้อวัวจากคอกของฮ้อยอ้วนนี่นะครับ ลักษณะทายยืนครับพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้โอ้ไทยไทยยกไทยสูงแล้วก็หนาครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
นะครับเนาะเบื้องหนังคอครับผม
ข้อตันอยู่นี่ครับ
อ่า นี่นะครับเด้อก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาไปน้ำคลิปนี่แหละครับผม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญให้เข้ามาดูตัวจริงก่อนนะครับเด้อ
ครับ
อ่านี่นะครับสองตัวนี้วัวจากคอกฮ้อยอ้วนเปิดไว้ตัวละแสนสามนะครับเข็มดำๆตัวนี้ท้ายกว้างแล้วก็เงาหางใหญ่ครับพี่น้องนี่แบบนี้แหละครับอ่า ถ้าผู้ใดกำลังมองหางัวแม่พันธุ์อยู่ครับเนาะก็ให้มาเอาอยู่คอกของฮ้อยอ้วนมาเอาในคลิปนี้ครับผม
ครับ
อ่านี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับอ่าถ้าใครสนใจตัวไหนก็ตามที่เบิ่งในคลิปมานะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับพี่น้องเนาะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นไว้ให้อ่าหน้าจอตรงนี้นะครับเด้อคอกของฮ้อยอ้วนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ